อ๋อทบ มามาบนเรื่องอะไร ขายที่นะ ตอนนี้ขายสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าประสบผลสำเร็จเนาะปกติติดป้ายขายมากี่กี่เดือนกี่กี่ปี ปีกว่านะแต่ไม่ได้ขายเออแต่ที่มาบนที่นี่มาขอที่นี่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมรักษาศีลประสบผลสำเร็จได้ขายภายในเวลา เดือนกว่าๆวันนี้ก็เลยมาแก้บน อ่ามามา อ่ามาแก้บนเนาะอ่ามามาแก้บนแล้วพระอาจารย์พระอาจารย์ถ้าโยมถวายปัจจัยพระอาจารย์นี่พระอาจารย์ไม่ได้คืนให้แล้วนะ อ่าพระอาจารย์จะเอามาสร้างกุฏิวิหารถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะอ่าโยมก็ได้บุญอ่าพระอาจารย์ก็จะได้บุญด้วยอ่ามา สองหมื่นเนาะ อ่าลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งแปด นี่ก็คือห้องแถวที่ตั้งใจทำไว้เป็นที่สถานที่ปฏิบัติธรรม สิบห้อง ตอนนี้เราจ่ายไปล้านกว่าบาทแล้วนะครู รวมก็ ยังอีกงบประมาณงบประมาณ ล้านกว่าบาทตีสักล้านสี่ล้านห้าเผื่อเก็บรายละองค์ละเอียดด้านลงด้านนอก หลวงปู่ท่านก็เมตตาพามาดู อันนี้อันนี้เอาไว้ถ้า นั่งสารกาแฟกาแฟไว้คงไว้ของตอนมาถึงเนาะ
อืมตรงนี้ไว้ของ
ไว้ของ
วางของก่อนจะมาถึงก่อนจะเข้าห้องก่อน
อืม
ต้องมีที่วางของมีที่นั่งรอ